อ่ะโอเคก็ อีกเรื่องหนึ่งที่พี่ tammy
ค่ะ
ได้ศึกษาและทำการบ้านมาคือน้องเล็กอ่ะ
ค่ะ
ตั้งแต่แข่งมาเนี่ยน้องเล็ก ถือว่าเป็นคนที่แข่งรุ่นเดียวกับน้อง tennis พี่ tammy ต้องขออนุญาตตอนนี้เราก็ต้องพูดว่าเทควันโดเนี่ยแบบดังมากในตอนนี้เนาะแล้วก็
ค่ะ ค่ะค่ะ
น้องเล็กเนี่ยก็แข่งรุ่นเดียวกับน้อง tennis ในรุ่น 49 กิโลเคยแข่งกับน้อง tennis ไหมแล้วเป็นยังไงบ้างผล
19ใช่ค่ะเป็นรุ่นเดียวกันค่ะ ค่ะ ก็เคยแข่งด้วยกันนะคะเมื่อก่อนก็ตอนแรกจริงๆเป็นคู่ซ้อมในรุ่นเดียวกันแต่มาก่อนแล้วแบบมันต้องไปเก็บ ranking ในช่วงประมาณปี 2015 2015 นี่ก็คือก่อนที่จะเป็นโอลิมปิกที่ริโอค่ะก็มีบางแมตช์ที่มันเจอกันเพราะมันเป็นแมตช์ open เราสามารถลงประเทศหนึ่งรุ่นหนึ่งลงได้2คนเพราะอย่าง
ค่ะ
open เขาไม่ได้จำกัดจำนวนคนที่แบบต้องประเทศละ1คนก็มีการแข่ง
อ่าฮะ
open กันก็มีแพ้ด้วยอะไรด้วยเราก็รู้สึกว่าณวันนั้นเราก็ท้อด้วยตอนจำได้เลยก่อนจะเลิกเล่นเนี่ยเราท้อว่าเอ้ยเราแพ้รุ่นน้องเราแพ้เราไม่ได้มีความสามารถที่จะไปถึงพอหรืออะไรก็ตามแต่
ค่ะ อืม
สุดท้ายเราก็รู้สึกว่าอะอย่างน้อยประเทศเราคนใดคนหนึ่งมันก็ต้องได้ไปวะสุดท้ายก็คือจริงๆด้วย ranking ในตอนที่ไปริโอเดจาเนโรปีนั้น ranking คนไทยติดทั้งสองคนนะคะแต่มันต้องเลือกคนใดคนหนึ่งเราก็ยอมรับการตัดสินใจทั้งโค้ชทั้งสมาคมที่ให้น้องได้มีโอกาสไปต่อก็คือได้ไปแข่งขันเป็นตัวแทนเราก็โอเคเราไม่มีคำถามใดๆหรือแม้กระทั่งเรียกร้องใดๆเรารู้สึกว่าเราก็เป็นส่วนหนึ่งว่าที่วันนี้เราได้เห็นเขาสำเร็จตอนนั้นเราไม่ได้ไปแต่คนไทยยังไงก็ได้เชียร์นักกีฬาในรุ่นนี้ต่อไปค่ะก็
อืม อืม อืม
ขอเป็นแค่ backup ตัวเล็กๆที่ส่วนหนึ่งเราเคยผ่านเส้นทางนี้มาค่ะ
ไม่เล็กนะไม่เล็กนะถือว่าแบบ
<laughs> ค่ะ
คือเขาเรียกว่าอะไรเดีย ยังไงเดีย พี่ก็ได้ศึกษาประวัติของน้องเล็กเหมือนกันเนอะว่า
ค่ะ ค่ะ
คือพวกเรานักกีฬาเราจะรู้ว่าการที่เราจะประสบความสำเร็จอะเรื่องโค้ชเรื่องร่างกายเรื่องจิตใจเรื่องทีมงานมันคือสำคัญมาก
ค่ะ ใช่ใช่ถูกต้องค่ะพี่ tammy
เนาะเนาะถ้าร่างกายเราเจ็บขึ้นมาหรือเราไม่สบายขึ้นมามันก็เป็นอุปสรรคที่จะทำให้เราไปถึงจุดมุ่งหมายนั้นอะไรเงี้ยแล้วพี่ก็เลยพี่รู้ว่า
จริง
มีอยู่ช่วงหนึ่งคือน้องเล็กไม่สบายเลยต้องผันเป็นโค้ชแล้วก็มาเรียนหนังเรียนตอนนั้นเรียนมหาวิทยาลัยตอนนั้นเกิดอะไรขึ้นเล่าให้พี่
ค่ะ ค่ะ
tammy ฟังหน่อยอื
ก็จริงๆในช่วงที่แบบมันจะมีในโรคที่เกิดขึ้นจะเป็นโรคหัวใจเต้นผิดจังหวะในช่วงประมาณปี 2012 คือหลังโอลิมปิกลอนดอนนะคะตอนนั้นเรามีการแข่งขันที่หนักแล้วเราตลอดเวลาเราลดน้ำหนักโดยการผิดวิธีค่ะต้องยอมรับว่าผิดวิธีคือเป็นความคิดแบบเด็กๆสมัยก่อนคือ
ค่ะ ค่ะ
ซ้อมกินเยอะๆแล้วก็เดี๋ยวค่อยวิ่งลดน้ำหนักแล้วมันก็ทำแบบนี้มาเรื่อยๆจนร่างกายเรามันทรุดโทรมด้วยแล้วก็เครียดแล้วก็เรื่องของการแบ่งเวลาไม่ดีแบบในช่วงนั้นแบบอาจจะนอนน้อยไปหน่อยก็เลยมีอาการผิดปกติตรงนี้มาค่ะ
อ่า ค่ะ อ่า
แต่พอได้ปรึกษากับคุณหมอไปรักษาตัวคุณหมอก็บอกว่ามันมีโอกาสหายเพราะว่าถ้าเราลองลดปรับเปลี่ยนพฤติกรรมมันก็จะไม่เกิดขึ้น
อ่า
สุดท้ายก็กลับมาใช้ชีวิตในปกติได้อันนี้ก็เลยส่งผลในเรื่องของสุขภาพณเวลานั้นนะคะแล้วมันก็ผันมาเรื่อยๆในเรื่องของก่อนจะเลิกเล่นนะคะเหมือนที่พี่
อ๋อ ค่ะ
tammy บอกว่าพอสภาพร่างกายนอกจากอาการป่วยแล้วเรามีอาการบาดเจ็บหรือร่างกายไม่พร้อมอย่างเงี้ย
อืม
feeling ในการที่จะไปต่อเราก็มันรู้อยู่แล้วว่าเราอาจจะไม่ได้ดีที่สุดในณเวลานั้นเราก็เป็นทางเลือกว่าโอเคยอมรับการตัดสินใจค่ะก็เลยถอนตัวออกมาถอยตัวออกมาเพื่อเป็นการเรียนวันนั้นก็เดินไปบอกโค้ชค่ะว่าโค้ชที่นี่คะหนูแบบว่าพอได้คำตอบแล้วว่าเราไม่ได้ไปต่อในโอลิมปิกครั้งต่อไปแล้วก็ขออนุญาตออกไปเรียนนะคะอยากไปศึกษาหาความรู้อย่างน้อยวันนึงเราจะนำความรู้กลับมาพัฒนาในตัวเององค์กรหรืออะไรก็ตามที่มันจะเกิดประโยชน์ในอนาคต
อืม อืม
ตอนนั้นขอโค้ชไปเรียนต่างประเทศเลยค่ะไปเรียนภาษาแต่โค้ชชี้แนะว่าเล็กลองไปทางเกาหลีไหม
อือฮะ ค่ะ
ไปเรียนเกาหลีมันเป็น เขาเรียกว่าเป็นโครงการระยะสั้นอย่างเช่น6เดือนเนี่ยเพื่อไปศึกษาในเกมของเทควันโดภาษาเกาหลีหรือต่างๆจน
อ่าฮะ
วันนี้กลับมาเราได้เครื่องมืออีกอย่างหนึ่งก็คือการสื่อสารไม่ว่าจะเป็นภาษาอังกฤษเกาหลีที่อาจจะได้พื้นฐานที่เราคุยกับเขาได้กลับมาต่อยอดได้อีกแล้วกลับมาเรียนต่อปริญญาโทจนจบ
อ่า อา
อันนี้เป็นทางเลือกที่แบบอย่างน้อยเราไม่ผิดหวังเมื่อตอนนั้นเสียใจผิดหวังที่ทำไมเราไม่ได้ไปต่อแต่พอเลือกไปทางด้านการเรียนแล้วกลับมามันก็ส่งผลณปัจจุบันนี้ทำให้เราได้มีอะไรกลับมาแทนที่ค่ะเป็นความประสบความสำเร็จอีกแนวทางหนึ่งแบบ
อา ค่ะ อืม อ้อ
เหมือนการ transition ที่เราเจอ second life ที่เป็นการเรียนแล้วก็มาส่งผลกับการทำงานนะคะพี่ tammy
อา เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยอย่างที่บอกคือความสำเร็จของประเทศไทยนะปัจจุบันเนี่ยต้องขอขอบคุณเล็กและโค้ชเชแล้วก็ทีมงาน
ค่ะ
ทั้งสมาคมผู้ใหญ่หลายๆท่านด้วยเนาะเพราะว่ามันไม่ใช่
ค่ะ
อันพูดตรงๆคือนักกีฬาคนเทควันโดหรือ tennis ก็ตามเวลาลงสนามเราลงคนเดียวแต่ว่าโอเคแต่
ค่ะ ค่ะ
คนอยู่เบื้องหลังเนี่ยแหละเป็นสิ่งสำคัญมากที่หลายๆคนไม่ทราบเพราะว่ากว่าที่จะเป็นทั้งโค้ชด้วยต้องพูดตรงๆคือต้องเป็นบุคลากรที่เข้าใจแล้วก็เข้าใจนักกีฬาเป็นนักจิตวิทยาสปอนเซอร์หลายๆอย่างเพราะฉะนั้นมันคือทีมเวิร์กที่เหมาะสมที่ทำให้ตอนนี้ประเทศไทยเรามีเหรียญทองเทควันโดนะทำประสบความสำเร็จก็จริงๆก็แอบปลื้มนะเพราะว่าบุคลากรดีๆอย่างนี้ที่แล้วก็เหมือนน้องเล็กผ่านประสบการณ์หลายๆอย่างมาถ่ายทอดให้น้องๆรุ่นต่อไปเนาะอะไรเงี้ยมีคำถามหนึ่งค่ะใกล้จบละ
ค่ะค่ะ ค่ะ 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 ค่ะ
คือ
ได้ค่ะ
การที่นักเทควันโดจะประสบความสำเร็จต้องทำยังไงแล้วอีกคำถามหนึ่งก็คือ
ค่ะ
พูดตรงๆเราต้องขออนุญาตพูดเราไม่พูดถึงไม่ได้คือน้อง
ค่ะ
tennis น้อง tennis เนี่ยเท่าที่
ค่ะ
สัมผัสน้องๆพี่ๆหลายคนเนี่ยน้อง tennis มีความ
ค่ะ
แตกต่างหรือตัวอย่างที่ดียังไงมาถ่ายทอดให้กับน้องในคนในวงการกีฬาเมืองไทยได้พัฒนาแล้วก็อยากพูดตรงๆอยากเห็นพี่เล็กอยากเห็น
ค่ะ
พี่ tennis แล้วก็อยากเป็นเหมือนพี่เล็กเป็นพี่ tennis ต้องทำตัวยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะสำหรับแนวทางนะคะที่อันนี้ต้องขอพูดถึงน้อง tennis ก่อนแล้วกันนะคะก็ที่ชื่นชมเลยคือเขาไม่เป็นคนที่ยอมแพ้อะไรง่ายๆเหมือนที่เคยได้คุยกันนะคะว่าตอนสมัยตอนที่เล็กเป็นรุ่นพี่เนี่ยตอนนั้นคือเป็นช่วงพีคของเล็กแล้วน้องเพิ่งขึ้นมาเป็นเยาวชนเราจำได้ว่าเราซ้อมหนักมากแล้วเราเตะคือเราเตะจริงๆเราไม่ได้เตะแบบว่าเล่นๆหรือแบบว่าเตะแบบเบาๆเราเตะจริงเลยเหมือนกับแข่ง
เลือดออกไหมเลือดออกไหมตอนนั้นเลือดออกปะ
ไม่มีขนาดเลือดออกค่ะแต่ว่ามันอาจจะเจ็บด้วยเพราะว่าเราเตะแรงอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าตอนนั้นเรามีเจตนาที่ดีว่าอย่างน้อยเราฝึกตัวเองแล้วเขาก็ต้องเก่งขึ้นด้วยเพราะว่าถ้าเขาได้เตะกับคนเก่งๆวันนึงเขาก็จะเก่งเพราะเหมือนตอนเราเป็นนักกีฬาเราเคยเตะกับพี่ๆเก่งๆเงี้ยสุดท้ายเราก็พัฒนาขึ้นจนเรามีความสามารถแล้วก็เก่งขึ้นเวลาเราเตะกับใครเราก็จะคิดว่าเดี๋ยวคนเนี้ยถ้าเตะวันนึงวันแรกสู้เราไม่ได้แต่วันต่อๆไปเขาพัฒนาตัวเองไม่ยอมแพ้เดี๋ยวเขาก็จะเตะเก่งขึ้น
อ๋อ อืม ค่ะ
จนวันนี้ค่ะเขาก็ได้เป็นเบอร์หนึ่งแล้วก็เป็นคนที่เก่งในรุ่นนี้ค่ะ
อือฮะ
ซึ่งเล็กคิดว่าในอนาคตเขาเองจะเป็นคนส่งไม้ต่อแบบที่เล็กเคยทำแบบนี้ค่ะให้กับรุ่นน้อง
อืม อือฮึ
เพื่อฝึกพัฒนารุ่นต่อๆไปมันจะได้มีรุ่นที่ประสบความสำเร็จในอนาคตเช่นเดียวกัน เล็กคิดว่า
อืม
จุดประสงค์ตรงนี้มันเป็นเรื่องราวที่เล็กได้รับต่อๆมาจากพี่ๆค่ะอย่างพี่ๆคนอื่นๆที่ทำกันมาเล็กก็ส่งต่อให้ tennis ตอนนี้ tennis ก็ต้องส่งต่อให้กับน้องๆเยาวชนรุ่นต่อๆไปอันนี้ต้องขอชื่นชมค่ะในความมุมานะที่ไม่ยอมแพ้ถ้าคนอื่นเป็นคนอื่นอาจจะล้มเลิกไปแล้วก็ได้เพราะว่า
อืม ค่ะ อืม
ถ้าสู้ไม่ไหวเขาก็คิดว่าเขาก็ยอมแพ้มันก็มีหลายคนนะคะเพราะว่าในรุ่นตอนนั้นคือเล็กก็เตะเยอะมากเตะหลายคน
อืม อืม
<laughs> แล้วก็รู้สึกว่าคนนี้เขามีความอดทนแล้วก็ผ่านอุปสรรคตรงนั้นมาได้จน
ค่ะ อืมอา
พิสูจน์ตัวเองจนสำเร็จเราได้เห็นความสำเร็จที่คนไทยรอคอยค่ะคือเหรียญทองแรกของกีฬาเทควันโดในโอลิมปิกเกมค่ะ
อืม อืม ค่ะ
ก็เป็นกำลังใจให้น้องๆหรือเยาวชนในรุ่นอนาคตที่จะขึ้นมาเป็นพี่ๆในเป็นคลื่นลูกใหม่แล้วกันค่ะคือเราต้องเจอกับอุปสรรคอีกมากมายหรือแม้กระทั่งการฝึกซ้อมที่หนัก
เนาะ อืม
ร่างกายเหนื่อยพักให้หายเหนื่อยแล้วกลับมาซ้อมใหม่พัฒนาฝีมืออย่าเพิ่งยอมแพ้เชื่อมั่นในตัวเองค่ะวันหนึ่งคุณก็จะประสบความสำเร็จความฝันมันอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อมค่ะมันอยู่ที่ว่าเราจะเดินคว้ามันหรือเปล่าแค่นั้นนะคะ
อืม
ค่ะ
วันนี้ก็ขอบคุณว่าที่ด็อกเตอร์น้องเล็กมากเลยนะคะที่สละเวลาแล้วก็คิดว่าเดี๋ยวหลังจากที่เดินทางตอนนี้น้องยังอยู่ภูเก็ตอยู่แต่อีกประมาณไม่กี่วันก็จะเดินทางกลับกรุงเทพก็คิดว่าคงไม่มีเวลา
<laughs> ขอบคุณนะคะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ให้ทุกคนแล้วอะไรเงี้ยเพราะว่าน้องเล็กต้องติดตามโค้ชเชด้วยแล้วก็ยังไงก็
<laughs> ค่ะ ค่ะ
วันนี้ขอบคุณมากขอบคุณมากๆจริงๆที่สละเวลา
ขอบคุณเช่นกันนะคะ
ได้แล้วก็ยังไง take care ปลอดภัยเนาะวันนี้เราอาจจะเป็นสื่อสารกันทางซูมแต่ว่ายังไงก็
ค่ะ
ท่านผู้ชมอย่าลืมใส่แมสล้างมือในช่วงโควิดนี้นะคะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีโอกาสได้เจอน้องเล็กด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะเล็กค่ะ
ค่ะ ได้ค่ะ ขอบคุณเช่นกันนะคะขอบคุณมากนะคะที่ได้เจอพี่ tammy ได้คุยกันจริงๆค่ะ
ได้เดินทางปลอดภัยถึงกรุงเทพค่ะแล้วมีโอกาสได้เดี๋ยวเราปะกันนะจ๊ะ
ได้ค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะสู้ๆค่ะ
โอเคค่ะสวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะบ๊ายบายค่ะ ค่ะโอเคค่ะ
ค่ะ ค่ะท่านผู้ชมนั่นก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่น่าประทับใจเรื่องราวที่ไม่ง่ายเลยแล้วก็เส้นทางที่ไม่ง่ายเลยที่จะประสบความสำเร็จได้เหรียญทองที่โตเกียวโอลิมปิกครั้งนี้นะคะก็ ถือว่าต้องขอขอบคุณนะคะ น้อง tennis นักกีฬาทุกๆคนโค้ชทุกคนทีมงานทุกคนสมาคมเทควันโดนะคะที่ทำให้คนไทยได้มีความสุข tammy เห็นหลายๆคนเพื่อน tammy หลายคนกระโดดถ่ายวิดีโอกระโดดด้วยความยินดีที่ว่ามันเป็นอะไรที่ชื่นใจมากแล้วก็ชื่นใจมากในสถานการณ์ตอนนี้นะคะต้องขอขอบคุณนักกีฬาทุกคนนะคะที่ไปทำชื่อเสียงให้กับประเทศไทยแล้วก็วันนี้ได้มาแชร์ประสบการณ์แล้วว่าไม่ง่ายเลยกับการที่จะไปถึงจุดนั้นอุปสรรค เจ็บตัวหลายๆอย่างนะคะวันนี้ tammy ก็ต้องขอขอบคุณน้องเล็กนะคะแล้วก็ขอขอบคุณทาง 100 plus เพราะชีวิตต้องไปต่อที่ทำให้เราได้มาเจอกันแล้วจะบอกให้ว่า เราได้มาเจอกันแน่นอนอยู่แล้วแต่ครั้งนี้เรามีรูปแบบใหม่ก็คือ แฟนๆกีฬาหรือแฟนๆ tammy ได้มาพบกับ tammy อีก new version ก็คือเป็นภาคภาษาอังกฤษเราจะมีซับไตเติลนะคะซึ่งเราก็จะได้มีเพื่อนๆแฟนๆที่เป็นชาวต่างชาติมาสามารถติดตาม tammy ได้นะคะยังไงก็ ขอบคุณมากอาจจะต้อง speak เป็นภาษาอังกฤษ Thank you very much นะคะ for supporting me. You can also following me in my Tamarine channels by 100 plus and also follow we have new version in subtitle, so thank you and hope you กด like <laughs> press like, press share and share a lot for supporting us นะคะ Thank you very much ค่ะ and I hope to see you in next episode ค่ะขอบคุณมากค่ะทุกท่านยังไงเจอกันครั้งหน้านะคะขอบคุณมากค่ะ